สวัสดีครับ ก็เครื่องไม่ค่อยได้ล้างนะครับวันนี้ <laughs> ก็ หนึ่งจุดเก้า ไล่เฟืองท้าย เพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยสาเหตุข้อเหวี่ยงมันสั้น ข้อเหวี่ยงมันเล็ก สองเลยลูกสูบเล็ก <laughs> เครื่องบล็อกเล็กนะครับ มันปั่นไม่ไหว บางคนไปเปลี่ยนโบมายิ่งแล้วเลยนะครับ พอสับหกนี่ตีกลับเลยนะ บูทมารอแล้วนะครับ บูทมารอแล้ว แต่รถไม่เดินนะครับ เพราะมันปั่นไม่ไหวต้องหาไล่เฟืองท้ายเข้าหา แต่อย่าไล่ไล่อย่าไปไล่เยอะนะครับ ไล่อย่าไล่มั่ว ถ้าไล่มั่วมันจะรอบมันจะเหลือนะครับ โบปากสี่ตั้งแต่โบปากสี่หกนะครับผมก็ไล่จบมา สี่หกสี่สี่สี่หนึ่ง สี่สองอยู่ที่การบรรทุกด้วยเอยอยู่ที่การใช้งานด้วยโทรมาถามได้ นะครับ โทรมาถามได้ว่า ใช้งานแบบไหนนะครับ อยู่ที่การใช้งานมากกว่า แล้วก็อยู่ที่ทำเครื่องไล่ข้างอะไรประมาณพวกนี้ ยิ่งไล่ข้างยิ่ง ยิ่งไปทำไอ้พวกเนี้ย ฉีดเข้าไปเยอะท่วมนะมันออกไม่ได้ไง คือพวกรางน้ำมันเนี่ย น้ำมงน้ำมันปั๊มไอ้นี่ในรางเนี่ยมันมาครบแล้วไง แต่มันปั่นไม่ออก มันก็เกิดการ เอ่อสำลัก เมื่อกี้ก็เสียงอะไรไม่รู้เวลาลงคลิปนี่ก็ เสียงอะไรเข้ามาไม่รู้ <laughs> ครับประมาณนี้ ครับเครื่องมันเล็กก็ต้องเหมือนเวฟอะเวฟร้อยอะไล่สเตอร์เข้าหานะครับ แรงบิดมันน้อยไง เฟืองท้ายก็เหมือนสเตอร์รถมอไซค์ครับแต่ต้องไล่มันอยู่ข้างในไง ครับ ใครมีปัญหาเรื่องรอรอบ รถไม่เดิน มันเดินแต่ทางเรียบครับ หนึ่งจุดเก้า อ่ะแต่ทางชันนี่ไม่เอาเลย <laughs> ไม่สู้เลยอ่ะตีกลับเลย แล้วก็ไปท่านใดที่เป็นสายบรรทุกอ่ะนะครับ ถ้าไม่ไล่นี่ฟ้าเหลืองแน่นอน <coughs> นะครับเฟืองท้ายก็มี หน้าที่นะครับ หน้าที่เพิ่มแรงฉุดนะครับ พอเราเพิ่มแรงฉุดเข้าไปมันก็ถ้า หนึ่งจุดเก้า ถ้าได้รอบมันก็เอาเรื่องนะ ผมบอกเลยว่าเอาเรื่องแน่นอน <laughs> แต่ถ้ามันไม่ได้รอบนี่โอ้โห ทำไปเถอะ ทั้งเปลี่ยนแคมทั้งใส่โบใส่อัดบูทมาแต่บูทแต่รถไม่เดินก็มีเคยทำ นะครับ ส่วนมากที่เจอก็สายบรรทุก จะเจอเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ ถ้าทำเครื่องก็ต้องทำเยอะ ลูกสูบมันเล็กอะลูกสูบ หนึ่งจุดเก้า มันแค่แปดสิบเอ็ดมิลเองมั้ง นะครับ น้อยมากอะเท่ากระป๋องนมอะครับ น้อยเท่ากระป๋องนมอะ <laughs> นะครับ ก็เฟืองท้ายก็ นะครับประมาณนี้ไล่เฟืองเข้าหา นะเฝ้าเรืองเข้าหา ถ้าไม่ไล่เฟืองมันขับไม่ได้อยู่แล้ว ท่านใดที่มี หนึ่งจุดเก้า อ่ะจะรู้นะครับ ว่าใช้งานจริงมันเป็นแบบไหนแบบไหน ออโต้พวกออโต้อีก หนึ่งจุดเก้า ออโต้นี่ ไม่ว่าจะเป็น สองพันยี่สิบ สองพัน นั้นน่ะนะ มันมีการเกียร์กระตุก ครับ เกียร์กระตุกมากสำหรับท่านใดที่โทรมาถามเบอร์เฟืองนะครับ มันมีเยอะนะครับ มีเยอะมาก มีเบอร์เฟือง แต่ผมรู้แล้วแหละว่าผมเพราะว่าผมขับ หนึ่งจุดเก้า ไง <laughs> นะผมรู้ว่ามันเป็นอาการแบบไหนนะครับ แล้วก็ทำโบทำอะไรมาทำได้หมดนะครับได้เฟืองท้ายเข้าหา มันก็ขับดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลย รอบบูทติดไว นะเครื่องไม่ เค้นไม่ต้องเค้นเยอะ ท่านใดที่ว่าไม่ได้ไล่เฟืองมันก็เหมือนพวกมันทุกตลอดนะครับ เพราะว่าเฟืองมันหนัก เฟืองท้ายมันหนัก มันหารอบไม่เจอ เหมือนไอ้เนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เหมือนมอเตอร์เนี่ย ถ้าหารอบไม่เจอถ้าวินใหญ่เนี่ย ถ้าวินใหญ่นี่ปั่นไม่ไหวนะ <laughs> สุดท้ายอะไรไหม้ครับควันกบเลยแหละ <laughs> มันต้องดูว่ามอเตอร์ตัวนี้กำลังขับเท่าไหร่ นะครับประมาณนี้ ถ้าอยากให้ทนๆก็วินเล็กๆหน่อย มอเตอร์มันก็ไม่ร้อนไม่ค่อยร้อนเลย นะครับ แต่ว่าวินใหญ่เข้าไปนี่มันดังตืดตลอดอ่ะ สุดท้ายก็ทั้งกินน้ำมันด้วยนะ กินน้ำมัน เอ่อกินน้ำมันเครื่องฮีทถ้าเป็นเครื่องแต่เป็นมอเตอร์ก็ เครื่อง มอเตอร์ร้อนไหม้ควรออกได้เลยแหละนะครับมันหารอบไม่เจอ ครับมันหนักมันเค้นไป ก็ประมาณนี้เบอร์เฟืองก็ อย่าถามกันนะครับ เพราะว่า ต้องมาคุยโทรคุยแล้วก็มาหาผม เดี๋ยวผมจบให้นะครับ ก็วิ่งไกลรอบไม่เหลือแน่นอน รอบไม่หึงแน่นอน นะครับ ขับมันขับสนุกปลายไม่หมดแน่นอนเกียร์หกไม่หมดแน่ นะครับ จบจบเลยแหละนะครับราคาก็ไม่แพงโทรมาสองพันยี่สิบ ทั้งสองพันยี่สิบทั้ง เอ่อสองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะนะครับไม่แพงไม่แพง โทรมาสองพันยี่สิบไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับ นะครับไม่มีการตัดต่อ นะครับมาหาผมเดี๋ยวจบให้ไม่ราคาไม่แพงถ้าท่านใดสนใจนะ ท่านใดที่มีรถก่อนนะ <laughs> ถ้าไม่มีก็อย่ามาปั่นประมาณนี้ ก็ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องขึ้นเขาไม่ไหวเกียร์หนึ่งตกเกียร์ออโต้กระตุกนะแก้ได้หมดเลย แล้วก็อืดถามว่าประหยัดกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมเยอะนะครับดีกว่าเดิมเยอะนะครับ ขับดีขับสนุกครับ ไม่ต้องเค้นเครื่องไม่ต้องอัดเครื่องเยอะแตะคันเร่งนิดเดียวมันก็เดินแล้วรถอะนะครับ ถ้าเฟืองเดิมมันก็ มันมันหนักไปอะนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาก็โทรมานะครับ ปัญหา ก็มีปัญหา หนึ่งจุดเก้า ที่เจอนะ หนึ่งเลย ไม่ต่อเกียร์ สอง อืด สาม เกียร์ออโต้กระตุก แก้ได้ หายเลย แล้วก็สี่ กินน้ำมัน รถ หก สำหรับสายซิ่งก็สายแต่งก็ บูทมาแต่เกียร์หกไม่เดิน นะครับ ปัญหา ออกตัวลำบาก ขับไม่สบาย นะครับ ขับไม่สบาย ก็ประมาณนี้ปัญหาของมัน โอ้บรรทุกไม่ได้นี่ก็เอาเรื่องแล้วนะ <laughs> ออกตัวเนี่ยลำบากนะ เพราะว่าใช้ชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ย ใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตออกตัว ออกตัวในกรุงเทพในไฟแดงเนี่ยโอ้โหใช้ทุกวันนะ ต้นเนี่ยเขาเรียกว่าต้น นะครับ ออกตัวยากลำบาก ท่านใดที่เปิดคลิปนี้เจอก็โทรมาสอบถามได้ครับ ก็ตอนนี้ก็ โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า สาม สี่ แปด สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ